น้ำเสีย นะครับ น้ำเป็นปัญหาใหญ่ครับน้ำเสียน้ำเน่าน้ำแล้ง
เบบี้ก็ตัวเล็กตัวใหญ่ใหญ่
มาเลขที่ออกงวดนี้นะคะ
นั่นแหละน้องว่าบวกกันเอง
บวกไปบวกมา
ไม่วิ่งเลยเว้ย ป้องกันลองไม่เดินเลยพี่เว้ย ไม่ฮะ
เอาไปเลยกันนั้นโอเคขอบคุณครับ ได้ได้ โอเคครับ ได้ ได้ได้ได้ขอบคุณครับตรงนี้ครับ
ยังมีอยู่เลยนะ
ซึ่งเรามันอยู่นอกเขต ครับ อยู่ด้านทาง
ภารกิจที่สำคัญของรัฐบาลครับ รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ มอบนโยบายสำคัญในเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เป็นเรื่องที่เป็นวาระแห่งชาติที่ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมกัน นะครับณวันนี้ในส่วนของกรมประชาสัมพันธ์ครับเราได้กำหนดให้มีโครงการเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมนะครับในวันนี้เป็นการปฏิบัติการของ สำนักประชาสัมพันธ์เขตห้านะครับโดยการนำของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีและอีกเจ็ดจังหวัดนะครับทั้งหมดรวมทั้งสิ้นเจ็ดจังหวัดร่วมกันนำเยาวชนจากเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนมาอบรม ประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมให้เยาวชนจากทั้งเจ็ดจังหวัดได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้รู้ถึงพิษภัยของการสร้างปัญหาของสิ่งแวดล้อมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมด้านอากาศเรื่องของขยะ เรื่องของน้ำเสียนะครับปัญหาของน้ำปัญหาต่างๆนั้นณวันนี้สามวันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญครับที่เยาวชนจะได้มาเรียนรู้ทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติ